สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการละร้านไลออนคาร์นะคะ พบกับรีวิวรถเด็ดโดนใจ by คุณการเจ้าของร้านไลออนคาร์นั่นเอง และวันนี้นะคะรถเด็ดของการต้องเป็นคันนี้เลย เพราะว่าของแต่งจัดเต็มเป็นตัวท็อปนะคะ และมีซันรูฟด้วยนะคะ เป็นรุ่นไหนไม่ได้เลยนี่เลยค่ะ Ford Everest 2.0 Titanium Plus ปี 2019 เลยนะคะ จะเป็นตัวท็อปขับ 2 นั่นเองนะคะ รุ่น Titanium Plus นะคะ การต้องบอกก่อนว่าออปชั่นจัดเต็มมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซันรูฟเบาะปรับไฟฟ้าทั้งคันนะคะ แล้วก็นะคะคันนี้จะได้ชุดแต่งจัดเต็มรอบคันนั่นเองนะคะ และคันนี้นะคะไมล์เพียงแค่ 90,000 กิโลเมตรเท่านั้นเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะ และที่สำคัญวันนี้นะคะ การตั้งขายเพียงแค่ 859,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลดลงจากป้ายแดงเกือบ 50% แล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่หารุ่นนี้อยู่บอกเลยว่าต้องฟังให้ดีนะคะ เพราะวันนี้นะคะโปรโมชั่นจัดเต็มแน่นอน และกระจังหน้านี่เลยสีดำมามัสแตงแบบนี้นะคะ และข้างบนยังจะเขียนว่าเอเวอเรสต์นั่นเองนะคะ และนี่นะคะ การ wrap ในส่วนของกันชนหน้าหลังให้เป็นสีดำจะได้ดูดุดันขึ้น และที่สำคัญนี่เลย wrap black top นั่นเองนะคะ บอกเลยใครอยากได้รถที่มันดุดันเท่ต้องคันนี้เลยนะคะ และคันนี้จะเป็นสีบรอนซ์หรือว่าสีเทานั่นเอง การบอกเลยว่าสีนี้นะคะ พอใส่ชุดแต่งใส่ black top แล้วใส่สีดำเข้าไปนะคะ จะทำให้ตัดกับสีบรอนซ์และดูแบบดุดัน ไม่แพ้สีอื่นเลย และการว่าเผลอๆเนี่ย ถ้าถามการมองว่าสวยกว่าสีอื่นๆอีกนะคะ มันดูแบบโหกลมกลืนมากนะคะ แล้วนะคะ ความสวยของสีการให้ไปเลย 95-96% นะคะสะเก็ดหินคือน้อยมากนะคะ และตัวแม็กที่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้นะคะ 2.0 นั่นก็คือแม็กลาย two-tone นั่นเองนะคะ แม็กสวยมากลูกค้า และออปชันอีกอย่างหนึ่งไม่พูดถึงไม่ได้นั่นก็คือ BSM หรือว่าจุดเตือนจุดอับสายตานั่นเอง การบอกก่อนนะคะว่ารุ่นนี้นะคะมีแล้วนะคะ ลูกค้าขับขี่ได้อย่างปลอดภัยแล้วก็เป็นระบบ push start แล้วด้วยนะคะ นี่มีกันสาดให้ครบเลย และยังจะมีสติกเกอร์นี่ลูกค้าสวยมากคำว่าเอเวอเรสต์นั่นเองนะคะทำให้ดูรถดูแบบดุดันดูสวยมากๆนี่นะคะ ลายเท่มากแล้วนะคะ นี่การให้ดูเลยสีสวยมากคันนี้นะคะ และที่สำคัญประตูหลังนะคะ ยังจะได้เป็นประตูหลังไฟฟ้า แล้วก็มีเซ็นเซอร์มีกล้องหลังครบเลย ส่วนคำว่าเอเวอเรสต์ตรงนี้นะคะ พอเหยียบเบรกนะคะ ไฟจะขึ้นเลยนะคะ เท่เข้าไปอีกนะคะ ประตูหลังไฟฟ้า เพราะว่าเขาได้เป็นตัวท็อปสุดแล้วนั่นเองนะคะ และเดี๋ยวการให้ดูตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คเลยนะคะ คันนี้นะคะ อันนี้คือฝากระโปรงหลังนะคะ ฝากระโปรงหลังจะเป็นระบบไฟฟ้าแล้วนะคะ ตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คเดิมๆเลยนะคะ และที่สำคัญคันนี้อย่างที่การบอกว่าเป็น 7 ที่นั่งแล้วนะคะ ยังจะได้พรมเข้ารูปให้รอบคันด้วย อันนี้ของใหม่ 100%นะคะนี่การสั่งตัดให้เลยนะคะ ไม่ถูกเลยนะคะ และที่สำคัญอย่างที่การบอกคันนี้พอเป็นตัวท็อปเขาจะได้เบาะปรับไฟฟ้าทั้งคันเพียงปลายนิ้วแค่นั้นเองลูกค้านี่เราไม่ต้องไปดึงไปทำอะไรเลยนะ บอกเลยว่าเอเวอเรสต์รุ่นนี้นะคะหรูหรามากๆนะคะ และก็จะได้ประตูหลังไฟฟ้านี่อย่างที่การบอกรีวิวรุ่นนี้นะคะโอ้โหเอานิ้วจิ้มอย่างเดียวเลย เราไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะว่าออปชันเขาจัดเต็ม และยังจะมีซันรูฟอีกต่างหาก เดี๋ยวการจะพาไปดูเลยว่าภายในนะคะ ด้วยไมล์เพียงแค่ 90,000 จะใหม่ขนาดไหนไปดูกันค่ะ และนี่นะคะคือภายในนะคะสปอร์ตมากลูกค้านะคะ และจะได้เบาะปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ เป็นระบบ push start แล้วด้วยเหยียบเบรกกด push start เลยโหเครื่องแน่นมากนะคะ อย่างที่การบอกคันนี้ดูแลศูนย์นะคะเดี๋ยวการเริ่มด้วยตัวเบาะกันเลยดีกว่านะคะ คันนี้นะคะ จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งคันสีดำสปอร์ตมากนะ เท่มากๆเลยลูกค้านะ การชอบเบาะของเอเวอเรสต์มากเลยนะคะ แล้วดูตรงประตูเลยลูกค้าไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ โอ้โห เจ้าของเดิมใช้ยังไงให้สภาพแบบนี้ได้นะคะ แล้วตรงคอนโซลนะคะ ดูแบบว่าไม่มีริ้วรอยไม่มีอะไรเลยนะคะ ถือว่าใช้งานได้คือดีมากๆนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งแอร์แบ็กคู่หน้าด้วยนะคะ และนี่จะได้ในส่วนของ Navigator หรือระบบนำทางแล้วนั่นเองลูกค้านี่เราจะไปไหนสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือจะนี่นะดูหนังฟังเพลงนะคะแอร์สามารถดูได้ที่จอตรงนี้ได้เลย ปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นระบบใหม่แล้วนะคะ ก็คือไม่มีโชว์ในส่วนของอุณหภูมิจากด้านล่างหรืออะไรแล้วนะคะ จะเป็นโชว์ในส่วนของหน้าจอทั้งหมด เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือนะคะ แล้วนี่เลยด้านล่างนะคะ เป็นแอร์ดิจิทัลแล้วก็เกียร์ออโต้แล้วนั่นเอง อย่างที่การบอกคันนี้จะเป็นขับ 2 นั่นเอง และคันนี้นะคะไมล์เพียงแค่ 90,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะ และพวงมาลัยนะคะ ลูกค้าจะเป็นพวงมาลัย multifunction แล้วนั่นเองนะคะ มี cruise control ระบบ push start แล้วนี่ที่สำคัญนี่เลยนะคะ คู่มือ book service นั่นเองนะคะ มาเป็นกระเป๋าเลยนะคะ คู่มือการใช้งานนะคะ ฉบับจริง ฉบับย่อมีทั้งหมดแล้วก็นี่ book service นะคะ หรือสมุดรับประกันนี่ อย่างที่การบอกคันนี้นะคะ เขาดูแลศูนย์เข้าศูนย์ตลอดนะคะนี่และเป็นรถมือเดียวด้วยนะคะ ลูกค้าใช้ไปคือแบบว่าสบายใจได้เลยนะคะ และออปชันอีกอย่างหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย นี่เลยลูกค้าซันรูฟนั่นเอง อันนี้การเปิดให้ดูแล้วนะคะซันรูฟนะคะ สามารถเปิดปิดจากตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวการจะปิดให้ดูนะคะ นี่เห็นไหมคะลูกค้าใครที่แบบว่ามองหารถที่มีซันรูฟนะคะ บอกเลยว่ารุ่นนี้ดีมากนะคะ เพื่อที่จะให้ ลูกนะคะ ไปเที่ยวนะคะ ไปสวนสัตว์ไปอะไรเปิดให้เขาแบบว่าเที่ยวได้เลยบอกเลยว่าลูกสาวการชอบมากนะคะ และนี่เดี๋ยวการจะให้ดู แถวหลังนะคะ เบาะใหม่มากลูกค้านะคะ และได้ทรงเบาะที่สวยมากๆนะคะ Ford Everest คือเบาะใหม่จริงๆนะคะ แล้วนะคะที่สำคัญเลยนะคะแอร์มีทุกตอนเลยไม่ร้อนแน่นอนนะคะ เบาะแถวที่ 3 ก็ใหม่มากๆนะคะ แล้วเวลาที่เราจะเข้าแถวที่ 3 นะคะ ง่ายมาก เราจะทำแค่นี้หรือเลื่อนไปนะคะ หรือจะพับไปเลยก็ได้นะคะ อันนี้คือได้ 2 step สำหรับ Ford Everest นะคะ และแอร์ข้างหลังนะคะ แอร์บนก็มีนะคะ และสามารถที่จะปรับตรงนี้ได้ด้วยลูกค้า นี่เห็นไหมคะ เราสามารถที่จะปรับแอร์หลังได้เอง มีที่ชาร์จไฟด้วยนะคะ และคันนี้นะคะ เดี๋ยวการจะพาไปดู ห้องเครื่องนะคะ บอกเลยนะคะว่าห้องเครื่องใหม่มากๆนะคะ ไปดูกันค่ะ และสำหรับห้องเครื่องของ Ford Everest นะคะ ฝากระโปรงนะคะ เขาจะเป็นโช้คเปิดง่ายมากลูกค้า นี่นะคะ เดี๋ยวการจะให้ดูตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คเลยนะคะ คันนี้นะคะ ตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คเดิมๆเลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆไม่มีไขนะคะ แล้วที่กันความร้อนใหม่มากนะคะ คันนี้อย่างที่การบอกจะเป็นเครื่อง 2.0 หรือว่า 2,000 ซีซี เครื่องยนต์ดีเซลนั่นเองนะคะ และรุ่นนี้นะคะแบบใช้งานได้ดีมากๆนะคะ ขับขี่ได้อย่างปลอดภัยสมรรถนะดีเยี่ยมไม่ต้องพูดถึงเลย เพราะว่า Ford Everest นะคะ ช่วงล่างแน่นหนึบมากๆนะคะ แล้วนะคะคันนี้ โปรโมชั่นพิเศษวันนี้นะคะ การ แถมติดฟิล์มใหม่ให้รอบคันไปเลยนะคะสำหรับคันนี้คันเดียวนะคะ ของแต่งก็จัดเต็มนะ แล้วก็นะคะราคาก็พิเศษเพียงแค่ 859,000 บาทเท่านั้น และคันนี้นะคะ การยังจะติดฟิล์มใหม่ให้รอบคันเอาไปเลยนะคะ พิเศษสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้เท่านั้นนะ เพราะการไม่บอกคลิปอื่นนะคะ คลิปนี้การจะติดให้ลูกค้าฟรีเลยนะคะไหนๆการก็มารีวิวแล้วลูกค้าจะได้ของที่แถมที่จัดเต็มมากกว่าเดิมนะ เพราะว่าของแถมที่การให้ก็จะมี ฟรีค่าโอนค่าจัดอยู่แล้วนะคะ ฟรีน้ำมันเต็มถังกล้องหน้า 1 เครื่อง และการยังจะรับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีหรือว่า 20,000 กิโลกันไปเลยนะคะ และสำหรับลูกค้าที่สนใจจะซื้อสดก็ไม่บวกแวตซื้อจัดไฟแนนซ์ก็ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนสบายมากเพียงแค่ 13,000 14,000 ต่อเดือนเท่านั้นนะคะ สูงสุดไปเลย7 ปี ดอกเบี้ยพิเศษเพียงแค่ 2.79%เท่านั้นสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากจะหารถสวยไมล์น้อยของแต่งจัดเต็มนะ และเป็นรุ่นตัวท็อป Titanium Plus และสีสวยแบบนี้ห้ามพลาดคันนี้เลยนะ การมีสีนี้คันเดียวนะคะ เพราะว่า Ford Everest ตอนนี้นะคะ ของการมี 5-6 คัน แต่บอกเลยนะคะ ตอนนี้กำลังทยอยติดจองไปหมดแล้วนะคะ เพราะลูกค้ามั่นใจมาตลอดว่ารถ Ford Everest ของการสวยอย่างแน่นอนนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดที่ สนใจนะคะ สามารถที่จะโทรเข้ามานะคะ หรือ inbox เข้ามาไม่ว่าจะ Facebook YouTube Line นะคะ หรืออยากจะวิดีโอคอลดูรถคันนี้บอกเอ้ย คุณการยังรีวิวไม่จุใจ อยากจะดู ให้เต็มตา โทรมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวการจะให้น้องๆวิดีโอคอลดูคันนี้นะคะ โอ้โห นานแค่ไหนดูไปเลยนะคะ หรือนะคะลูกค้าที่ อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกเข้ามานะคะ การมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้าที่บ้านหรือที่ทำงานบอกเลยว่า ถ้าไฟแนนซ์อนุมัตินะคะ การก็มีบริการส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านมีแต่ฟรีกับฟรีเท่านั้นในการซื้อรถกับการนะคะ และที่สำคัญนะคะสำหรับลูกค้าบอกว่าคุณการอยากจะเข้ามาดูรถที่ร้าน บอกเลยว่าการมีหน้าร้านนะคะ ชัดเจนนะคะโอ้โหใหญ่มากเพื่อที่จะให้ลูกค้าเข้ามาดูรถของเรานะคะ ได้อย่างจุใจนะคะ ร้านการนะคะจะอยู่ตรงเส้นกาญจนาภิเษกบางบัวทองนะคะ ติดกับโลตัสไทรน้อยเลยหาง่ายมากๆ หรือจะ search ใน Google Map ก็ได้นะคะว่า Lion Car รถมือ 2 ภาษาไทยการปักหมุดไว้ตรงนี้แล้วนะคะ และวันนี้นะคะ อย่างที่การบอกการนี่รีวิว Ford Everest คันนี้นะ และนี่นะ Ford Everest ของเรานะคะ มี 3-4 คันให้เลือกตอนนี้เริ่มติดจองไปแล้ว สีแดงก็ติดจองไปแล้วนะ สีดำเพิ่งมาใหม่เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ารีวิวกันเลย สีขาวก็เพิ่งจะติดจองไปเมื่อวานนะคะ บอกเลยว่านะคะ ตอนนี้ Ford Everest ของเรานะคะ ติดจองไปแบบว่าหลายคันแล้วสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังดู Ford Everest การจะคัดรถจริงๆ ไมล์น้อยสภาพสวยไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ วันนี้การขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้การรีวิวรถคันไหนติดตามด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ